สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่การปรุงกินกับอาเล็กกันอีกนะครับ CookingEating with Alex วันนี้พามาทำหางหมูอบโอ่งกันอีกครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาทำความสะอาดหางหมูก่อนนะครับ ใช้มีดสั้นๆนะครับ โกนขนเล็กขนน้อยออกให้หมด แล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อน
เดี๋ยวหลังจากเราขูดเราอะไรเรียบร้อยล้างสะอาด เราก็ต้องไปล้างน้ำเกลืออีกรอบนะครับท่านผู้ชมต้องล้างน้ำเกลือ กันคาว
นี่ครับท่านผู้ชม หลังจากเราทำความสะอาดเราก็ผ่านะครับ ผ่าเพื่อให้ เขาสุกง่ายนะครับ ก็เอาไปเป็นแบบอย่างนะครับ ไปปรับปรุงปรับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวทำการ ก่อไฟแล้วก็อบกันเลยครับ วันนี้จะกรอบกันถึงไหนก็ติดตามกันไปตลอดนะครับ หางหมูอบโอ่งนะครับ มาครับเราก็เริ่มจุดไฟกันนะครับ นี่เราก็ใช้เปลือกมะพร้าวทำเหยื่อนะครับ วันนี้เราใช้ถ่านรวมๆนะครับท่านผู้ชม จริงๆเราใช้ไม้ถ่านกงกลาง แต่วันนี้หมดก็เลยใช้รวมๆเอาก็เลยต้อง เร่งสปีดกันหน่อยเรื่องถ่านนะครับ ต้องดูบ่อยๆ มันจะมอดไฟพวกนี้ นะครับ ถ้าเผื่อไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งก็มอดไฟมาก
เดี๋ยวเรารอให้ติดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเพิ่ม แล้วลงอบกันเลยนะครับ มาครับท่านผู้ชมไฟได้แล้ว นี่ท่านดูไฟ นี่ขนาดนี้ไม่มีปัญหานะครับ นี่เราก็เอาด้านหน้าลงเลยครับ นี่ นี่ด้านหน้า นี่ ลงแล้วนะครับ เนี่ยเราก็เริ่มอบเลยครับ เริ่มเลยเราก็ปิดฝานะครับ เราก็ค่อยหมั่นเปิดดูอีกประมาณ 15 นาที 20 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไงหรือต้องเพิ่มถ่านหรือเปล่า จำเป็นมากนะครับถ่านบางครั้งเราก็ อย่างวันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ไม้กงกลางเรื่องของการอบแล้วนะครับ เรื่องคุมไฟนี่สำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ มาครับท่านผู้ชม เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเราบอกว่า20 นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวดูกันหน่อยนะครับ นี่ครับของร้อนจำเป็นนะครับผ้า นี่ดูครับเปิดกันดูหน่อย ว้าว ได้ที่เลยครับท่านผู้ชม นี่ด้านหน้าจะสุกแล้วครับ จะสุกแล้ว นี่นะครับ อบอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็เพิ่มถ่าน นี่ก็ทำหนังกรอบได้แล้วนี่ครับ นี่ด้านหนังมันก็เริ่มผุพองบ้างแล้วนะครับแต่เราต้องการให้ด้านหน้ามันสุกก่อน เดี๋ยวเราก็กลับด้าน เพราะว่าโอ่งมันร้อน พอมันกลับไปด้านผนังโอ่งก็ยิ่งทำให้สุกเข้าไปนะครับ เรากลับด้านแล้วก็เพิ่มถ่านเลย สวยงามหอมจริงๆครับท่านผู้ชม
มาครับเราก็กลับด้านนะครับ นี่เริ่มฟูนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็สุกนะครับ นี่ครับเราก็ได้หางหมูสุกเรียบร้อยนะครับ สุกกรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับรอเย็นแป๊บหนึ่ง
หอมมากๆเลยท่านผู้ชมหอมจริงๆ เรียบร้อย นี่ท่านดู ชื่นใจหอมมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราชิมกันนะครับ เดี๋ยวชิมกันดู นี่ สวยงามมากๆจริงๆนี่ดู นี่ ครับก็ตามที่ ชมผ่านๆมาก็ตามขั้นตอนนี้ก็ท่านทำได้แน่นอนนะครับนะจะเป็นอาหารทะเลอาหารบกอะไรทุกอย่างเราทำหมดนะครับอาหารไทยอาหารพื้นบ้านนะครับ นี่สุกเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราชิมกันรอให้เย็นนิดหนึ่งนี่ดูใกล้ๆหน่อย นี่ท่านผู้ชมได้ดูนี่ฟูนะครับ หนังฟูกรอบเนี่ย พอยิ่งเย็นยิ่งกรอบนะครับเนี่ย สวยจริงๆนี่เขียงก็พร้อมนะครับ เดี๋ยวเราจัดการ ชิมกันเลยรอให้เย็นแป๊บนึงนี่ปากพอมอย่างเงี้ย เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ
ครับก็หางหมูสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กรอบฟูมากๆนะครับถูกอกถูกใจคลิปฝากกันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของ CookingEating with Alex นะครับปรุงกินกับ Alex ดูว่า Alex จะพาไปทำอะไรกันต่อนะครับ เดี๋ยวรอเย็นสักครู่เดี๋ยวเราก็ชิมกันนะครับ ส่วนรายละเอียดวิธีทำวิธีหมักต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมีบรรยายไว้ใต้คลิปให้ท่านได้ดูได้อ่านนะครับ แล้วก็ ลองทำกันดูนะครับสำหรับผู้ที่มองหาอาชีพนะครับ ต้นทุนต่ำนะครับยังไงก็ได้กำไรอยู่ดี ครับก็ ท่านใดที่ข้องใจถึงวิธีทำวิธีหมักก็เม้นเข้ามาได้นะครับ แล้วก็พร้อมตอบให้ทุกท่าน
นี่ครับท่านผู้ชม ยังร้อนอยู่เลยไม่เป็นไรเราชิมกันเลยนะครับ นี่ สวยๆจริงๆ สวยงามมากๆเลยครับ ขึ้นเขียงพร้อมแล้วนะครับ นี่ท่านดู อลังการมากๆเลย นี่ดู สวยงามครับสวยงามสวยงามมากๆอร่อยกรอบแน่นอนเดี๋ยวชิมด้วยกันเลยนะครับ นี่น้ำยังหยดตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ ชุ่มฉ่ำภายในนะครับ มาชิมกันเลย นี่ครับท่านผู้ชมดูเนื้อ เนื้อชุ่มฉ่ำภายใน นี่ดูเนื้อสิครับขาวจั๊วะเลยข้างใน นี่มันไม่ตกค้างนี่เนื้อแดงนะครับเนื้อด้านใน ของหนังมัน นะครับ หอมสุดยอดเลยนี่ดูเนื้อ ชื่นใจจริงๆสุดยอดเลยครับท่านผู้ชม นี่ เราก็หั่นอย่างนี้เลยครับ นี่ดู กรอบเกินบรรยายจริงๆอ่ะ ชิมกันดูนะครับ นี่ดูความสุดยอดของมันนะครับท่านผู้ชม ชิมครับ ดูด้วยกัน กินแล้วเนี่ย มันหยุดไม่ถูกสำหรับหางหมูนะครับนอกจากความกรอบความชุ่มฉ่ำภายใน มันสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ